มาปิดท้ายกันที่ YZF-R15 รถสปอร์ต Racing รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวกันครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 35 นี้ครับ นี่คือภาพโฆษณาของ YZF-R15 ในต่างประเทศที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ โดยได้มีการนำรถรุ่น YZF-R1 YZF-R6 มาเปรียบเทียบกับ YZF-R15 ที่มีดีไซน์ในรูปแบบเดียวกัน เป็นการนำรถตัวใหญ่ 1,000 ซีซี มาปรับไซส์ย่อส่วนกลายเป็น YZF-R15 ในครั้งนี้ครับ ล่าสุดนะครับ Yamaha App Thailand Facebook ของ Yamaha เองได้มีการเผยโฉม R15 และมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีการเปิดให้จองครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 35 ระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 6 เมษายน ปี 2557 นี้ที่เมืองทองธานีครับ ดังนั้นนี่คือการประกาศครั้งแรกอย่างเป็นทางการของ Yamaha กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด YZF-R15 ที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ครับ นี่คือดีไซน์ใหม่ล่าสุดของสปอร์ตที่โฉบเฉี่ยวเร้าใจ โดยนำรูปแบบของ YZF-R1 มาปรับไซส์ย่อส่วน แล้วกลายเป็น YZF-R15 ในครั้งนี้ นี่คือความเป็นสปอร์ต Racing ที่เร้าใจ ด้วยมอเตอร์ไซค์รูปโฉมแบบสปอร์ต full fairing เต็มตัว ไฟหน้า 2 ดวงขนาดใหญ่ เบาะนั่งแบบตูดมดแยกระดับกันอย่างชัดเจน นี่คือมิติของ YZF-R15 นะครับ ที่มีช่วงใต้ท้องรถนั้นสูงถึง 160 มิลลิเมตร เบาะนั่งสูง 800 มิลลิเมตร นี่คือสเปคคร่าวๆของตัวรถครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 149.8 ซีซี ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 35 กิโลเมตรต่อลิตร กำลังสูงสุดอยู่ที่ 16.8 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที นี่คือสเปคคร่าวๆนะครับของตัวรถที่เป็นสปอร์ต Racing ตัวใหม่ล่าสุดที่มี 6 เกียร์ และมีโครงสร้างตัวถังแบบ delta box เฟรมเหลี่ยมขนาดใหญ่ subframe เป็นแบบท่อเหล็กกลม นี่คือภาพผ่าเครื่องยนต์นะครับ 150 ซีซีของ R15 ที่กำลังจะเปิดตัวในเมืองไทย ช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ส่วนคันนี้นะครับเป็นสเปคที่มีการเปิดตัวไปที่ประเทศอินเดีย อาจจะแตกต่างกันในออปชั่นบางจุดนะครับ เช่นบังโคลนหลังที่แตกต่างกัน นี่คือความโฉบเฉี่ยวเร้าใจใหม่ล่าสุดของ R15 ปี 2014 ครับ และก็คงต้องกล่าวย้ำกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางของการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN 2 แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ